ก่อน แล้วถ้าเกิดวันนี้พูดไม่จบในสไลด์ที่ผมเตรียมมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอาจจะนัดมาไลฟ์เพิ่มในวันพรุ่งนี้เอาสิ่งที่ผมพูดวันนี้ไปลองทำความเข้าใจไปลองย่อยดูก่อน แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวผมมีคลิปคลิปหนึ่งครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดู คลิปนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คนที่เคยเรียนรู้เรื่องจิตมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับหรือคนที่เคยเข้าใจเรื่องจิตจักรวาลหรือคนที่เคยเข้าใจเรื่องการฝึกจิตการทำสมาธิเนี่ยการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเนี่ยหรือการสื่อสารกับจิตข้างนอกจักรวาลเนี่ย มันเป็นยังไง เชื่อเลยครับว่า แต่ละคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะเห็นบางสิ่งบางอย่างไม่เหมือนกัน แต่ละคนดูคลิปนี้แล้วเนี่ย จะเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างไม่เหมือนกันและก็เหมือนกันครับในเรื่องที่ผมกำลังจะสอนในวันนี้เนี่ย แต่ละคนก็จะเก็ตในสิ่งที่ทุกคนพร้อมที่จะเก็ตเฉพาะในวันนี้แต่ละคนจะได้ยินเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ยินในวันนี้ แต่ให้กลับมาฟังดูสักอีกสักครั้งสองครั้งหรือสามครั้งก่อนที่เราจะเจอกันในครั้งถัดไปเนี่ย ในแต่ละครั้งที่มาฟังรับประกันได้แน่นอนครับว่าคลิปเดียวหรือที่ไลฟ์วันนี้เนี่ย ในแต่ละครั้งที่คุณกลับมาฟังคุณจะได้เก็ตบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนกับที่คุณเข้าใจ เมื่อครั้งที่แล้วที่ดูคุณจะได้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับในระหว่างนี้จะใช้เวลาประมาณ5นาทีมีคลิปคลิปหนึ่งให้ดูแบบสบายๆครับดูว่า จิตจริงๆของเรา ดวงจิตมวลรวมของเราเนี่ย มันมีศักยภาพมีอาณาเขตมีอาณาจักรมีความสามารถได้ขนาดไหนจะลองดูกันนะครับ ได้ดูคลิปนี้จบไปแล้ว แต่ละคนอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างไม่เหมือนกัน แต่ละคนอาจจะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างในนั้นไม่เหมือนกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้เห็นนะครับว่า เมื่อกี้จากคลิปเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นจักรวาลภายนอกของเรา นะครับจนกระทั่งมันวิ่งผ่านภาพเนี่ยวิ่งกลับมาผ่านที่ดวงตาของเราเข้าไปซูมเข้าไปในเซลล์ลึกๆของเราแต่ละเซลล์จากภายใน เห็นอะไรบางอย่าง ถ้าใช้ตัวเราเป็นจุดแบ่งแยกระหว่างจักรวาลภายนอกนะครับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา บ้านรอบตัวเราต้นไม้รอบตัวเราที่ลอยสูงขึ้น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 ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เมื่อเราใช้เราเป็นตัวแบ่งเราเห็นจักรวาลภายนอกที่มันกว้างใหญ่มหาศาลเต็มไปหมดเลย นะครับ จากเราพอเราเข้าไปดูภายในตัวเรา เวลามันซูมลงไปในแต่ละเซลล์